สวัสดีค่ะ Family ไทยบ้านนา Channel ค่ะ วันนี้ก็มีเห็ดเข็มทองติดตู้เย็นนะจ๊ะ ก็จะพามาทำป่นเห็ดเข็มทองกันจ้า เริ่มแรกเราก็เอาเห็ดเข็มทองที่เรานะมีอยู่นะจ๊ะ มาล้างน้ำให้มันสะอาดก่อนนะจ๊ะ ล้างไปเลยค่ะ พอล้างเห็ดเข็มทองเสร็จแล้วก็หาตะแกรงมาผึ่งไว้เลยจ้ะ ผึ่งเพื่อที่จะให้น้ำมันหยดลง เวลาเราย่าง มันจะได้ย่างง่ายๆค่ะ ผึ่งไว้เลยจ้า พอไฟได้ที่เราก็นำเห็ดเข็มทองที่เราผึ่งไว้นะจ๊ะมาย่าง ย่างแบบนี้จ้ะ ย่างไปเรื่อยจนเห็ดนะสุกแล้วก็สีสวยจ้า มาเริ่มตำกันเลยจ้า แต่พริกก่อนเหมือนเดิมนะจ้า ตำพริกก่อน อ่า ขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งเลยจ้า เห็ดที่เราย่างสุกเมื่อกี้นี้จ้า เอาไปสับก่อนนะคะ สับให้มันละเอียดนิดนึงจ้า พอเวลาเราตำเนี่ย มันจะได้ตำง่ายๆจ้า เพราะมันเป็นเห็ดเข็มทองเนาะ มันยาวจ้า ให้บีตำ มา พริกจะเข้าตาน้องเนาะ น้องเป็นผู้ช่วยนะคะ แม่ปิ๋มตำเองค่ะ แม่ปิ๋มตำเอง น้องนั่งรอ น้องนั่งรอก่อนค่ะ แป๊บนึง เดี๋ยวพี่จะเข้าตานะคะ น้องจะกินไหม น้องจะกินไหมคะ
ไม่ไม่คนหนัง
ฮะ เห็ดค่ะ ซุปเห็ด น้องอายจะกินไหม กินไหมคะ ไม่กิน เผ็ดใช่ไหม
หนัง
วิดีโอค่ะ ให้วีอัดวิดีโอ ทำซุปเห็ด ไม่จับ ไม่จับค่ะ นี่
เนี่ย ตาคือ
น้องอย่าเขย่าค่ะ อย่าเขย่าค่ะ
ให้ เข้าใจอ่ะ
น้องมานั่งตรงนี้ค่ะ น้องมานั่งตรงนี้ น้องอย่าเขย่า อุ้ย
โอเคเรา
น้องไม่เขย่า ปากนี่ กินอะไรมานี่ปากนะ หืม พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหม
ไม่
ไปไหม
ไม่ที่เก๋อ่ะ
อร่อยไหมเนี่ย จะอร่อยไหม น้องช่วยตำเหรอคะ
ช่วยจำปะ
โอเคไหม
คือ อะไรอ่ะ
โอ้ย จะได้กินบ่น้อมื้อนี้นะ โอ้ ไปเอาอะไรกับยายเปี้ยมเร็วๆ
แมวอยู่ไหน
ก็สิขึ้นเอาอยู่เลย คนสิต้องทับหัวนะ
ป่นเห็ดเข็มทองของเราวันนี้ก็เสร็จแล้วจ้า ใครอยากกินก็ทำตามได้เด้อจ้าเด้อ แซ่บจ้า
ค่อยๆค่อยๆอย่าโยน เอามาให้หมดเลยค่ะ เอามา
อันนี้ก็เป็นหมักข้าวเบื่อนะจ้า ลวกหมักข้าวเบื่อไปกินกับป่นเห็ด ก็เหมือนเดิมจ้า ผู้ช่วย อ้วนอัวคือเก่าจ้า น้
องอะถอยค่ะ มันร้อน ถอยถอย
กับข้าววันนี้ก็มีส้มตำอีกอย่างนะจ้า มาตำส้มตำกันต่อเลยจ้า
ไปรถขายใส่เอง
ผัวเขาว่าบ่ให้ไป
ว่าบ่ให้ว่าอันยันบ่ได้ไป
ไม่เอามาเลย
คนมันโบอันนั้นเลยบ่รู้สึกรู้สาเลย
มาขึ้นแล้วมาแต่ยัง
แต่รู้ว่าเขา
โอ้ยนางบ้านั่นแหละนั่งนั่งกินนั่งจังหวะย่างมา
บ่ได้ คนไทยกับพ่อกัน
ทีนี้ ไม่ถึงกับปัญหาหาแม่
แต่มันน่ะบ่
ใส่ปลาร้าลงไป ปลาร้าตอนเด้อจ้า ปลาร้าทำเอง อย่างนัวเลย
เว้าไปเบิ่งนะเว้าไปเบิ่งมันสิรู้ว่าสิบ่รู้เรื่องเล มันเว้าหา วัดมันเว้าหา
เมื่อวานเกิดพรไปตัว ยังเมาเฮ็ดแล้วไม่ไปหาเอาไป
ใส่มะละกอลงไปจ้า อันสีเหลืองๆนี่บ่แม่นมะม่วงนะจ้า มะฮุ่งเหิมจ้า พ่อเลามักมะฮุ่งเหิมก็เลยต้อง เอาใจคนแก่นิดนึงค่ะ
ไปอัน เขาอยู่วัดอะ มีแต่ป้าโอ้ยไปเจาะเบิ่งตู่อยู่ที่ไหน เจาะเบิ่งเห็น ตู่เจอบ่ได้ไปน้ำตู่เลยเนาะ เฮ้ยทำก็ไป ไป ไปบ่ก็ไปไปบ่
ว่าตัว สำหรับป้าที่ที่ตกไปแล้ว
มันบ่ได้
มันทำรู้ได้ที่สี่อะ ทำหัวมึงแล้วว่าไปกลางคืน เพิ่นว่าบ่ได้แห่กับที่กลางคืนเพิ่นว่า กูแล้วมันว่าสุเทพแน่ผู้ใดเคยแห่กับที่กลางคืน ทางนี้จังที่อยู่ทางไปให้แล้วมันรับป้ากันที่ไปทางนี้แหละเพิ่นว่า
วัดอันนั้น
เสร็จแล้วจ้า หอมปลาร้ามากๆเลยค่ะ
กูบ่ได้กายกูไปถึง
ค่อย
กับข้าวเราวันนี้ก็มี
ค่อยใต้
ป่นเห็ดเข็มทอง
ไปอยู่สามสี่ชั่วโมง
ตำส้มตำ
ไปเวียง
แล้วก็ผักลวกจ้า ขอขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ